สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่พี่น้องแฟนมวยทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีปีเถาะ ปีกระต่ายทองนะครับ ขอปีใหม่นี้ขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับเฮงเฮงรวยๆกันทุกท่านนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะครับ แล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ สิ่งไหนที่ไม่ดีนะครับ ก็ขอให้หายไปกับปี 65 นะครับ ปีที่ผ่านมานะครับ ปีใหม่ปี 66 นี้ก็ขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการเลยนะครับ แล้วก็ขอให้รวยๆเฮงๆกันทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มุมสังเวียนก็จะมาเกาะติดตาชั่งนะครับ บวกกระแสเรทในมวยไทย7สีนะครับ ขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ 1 มกราคม 2566 นะครับ ซึ่งเป็น มวยไทย7สีต้อนรับศักราชใหม่เลยนะครับ ปี 66 นะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับ มาฝากกับแฟนทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมแล้วชอบนะครับ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีแก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ @pk24 พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนนะครับออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดี @pk24 ครับและอย่าลืมบอกว่ามุมสังเวียนแนะนำมาด้วยนะครับ เราจะมาเริ่มการเกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับโดยที่ผมจะเริ่มไปที่ศึกมวยดีวิถีไทยก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะตามด้วยมวยไทย7สีเลยนะครับ มาเริ่มที่ศึกมวยดีวิถีไทยนะครับเริ่มทำการแข่งขันเวลา 12:15 น.โดยประมาณนะครับณเวทีจิตรเมืองนนท์นะครับตกข่าว Boxing Stadium นะครับแล้วก็ทำการถ่ายทอดสดผ่านช่อง PPTV HD ช่อง 36 มาให้แฟนมวยได้ลุ้นกันทางบ้านด้วยนะครับมาเริ่มที่คู่ที่1นะครับคู่ที่1ฝ่ายแดงก็คือวังเจ้าสวรจักรยิมนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเกรียนดาวจอเมืองศรีพิกัด109ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงนะครับวังเจ้ามา 109.7 ลด .7 ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเกรียนดาวมา109ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้ความสูงความยาวก็ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะเหลื่อมนิดๆนะครับ คู่นี้นะครับเลทหลังชั่งนี้เปิดที่ฝ่ายแดงนะครับวังเจ้าเป็นต่ออยู่ในราคา10-9นะครับเป็นนักมวยตัวเล็กก็จริงแต่เรื่องหัวจิตหัวใจดวงโตมากๆเลยนะครับฝ่ายล่าสุดนี้แพ้คะแนนโลมานะครับตึงเชียงใหม่หรือว่าลูกสวนไปแบบสนุกเลยนะครับถูกใจแฟนมวยเลยนะครับแพ้ไปแต่ว่าหัวจิตหัวใจสู้เกินร้อยเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเกียนดาวนี่ก็ฝ่ายล่าสุดแพ้น็อกยกหนึ่งให้กับเพชรหนองบัวส่วนอาหารปีกไม้นะครับที่ค่ายมวยมีนะโยธินนะครับก็ดูหัวจิตหัวใจดูเป็นรองนะครับฝ่ายล่าสุดนี้แพ้น็อกมานะครับ3ไฟหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่แพ้น็อกไป2ไฟนะครับแล้วก็ชนะคะแนน1ไฟนะครับก็ดูว่าหัวจิตหัวใจดูเป็นรองทางด้านฝ่ายแดงวังเจ้านะครับแต่ ดูว่า ฝ่ายน้ำเงินนะครับเกียนดาวจะได้เปรียบเรื่องรูปร่างสรีระส่วนสูงได้ลอยได้สูงกว่านะครับแต่เรื่องหัวจิตหัวใจผมมองว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับหวังเจ้าสวรจักรกิมนะครับหัวจิตหัวใจดวงโตกว่านะครับวันนี้น่าจะเอาชนะเกรียนดาว จอเมืองศรีไปได้แบบสนุกเลยนะครับเลทหลังช่างเป็นเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับวังเจ้า19มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับวังเจ้าสวรจักรยิมครับ ส่วนคู่ที่2นะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรกฤษดานะครับพักยก TH ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแมกนัมโตโยต้าระยองพิกัด118ต่อ120ปอนด์นะครับคู่นี้ทางด้านฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงิน2ปอนด์นะครับ เมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรกฤษดาต่อย118เมื่อช่วงเช้ามา 118.1 ลด.1 ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแมกนัมต่อย120เมื่อช่วงเช้ามา120ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้ความสูงความยาวดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะดูเหลื่อมๆนิดๆนะครับเรียกว่าปัดหัวตัวเท่าก็ว่าได้นะครับแต่ว่าชื่อมวยกระดูกมวยนี่ทางด้านฝ่ายแดงเพชรกฤษดาจะมาก่อนนะครับวันนี้จึงต้องต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงิน1ปอนด์นะครับแล้วก็ต่อรูปร่างด้วยนะครับเพราะว่าดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูเหลื่อมๆนิดๆนะครับแต่ก็ถือว่าไม่มากนะครับเรทหลังช่างนี่เปิดมาคู่ขี้สูสีเลยนะครับใครต่อรองนะครับเรทหลังช่างเปิดอยู่ที่ใครต่อรองก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรกฤษดาพักยก TH นะครับดูว่าวันนี้ไม่เสียเปรียบรูปร่างมากนะครับอาจจะเสียเปรียบนิดๆนะครับแต่ว่าชื่อมวยมาก่อนแต่ที่เสียเปรียบก็คือ น้ำหนักนะครับวันนี้ต้องต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงิน2ปอนด์นะครับแต่ผมมองว่ากระดูกมวยน่าจะช่วยได้นะครับวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนรุ่นน้องแมกนัมโตโยต้าระยองไปได้แบบสนุกนะครับ เลทหลังช่างเปิดใครต่อรองนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรกฤษดาพักยก TH ครับ มาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือฟ้าคะนองโตโยต้าระยองนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับงาเทาปวรารักษ์นะครับพิกัด129ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงฟ้าคะนองมา 129.1 ลด.1 ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับงาเทามา129ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้ความสูงความยาวเป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับฟ้าคะนองโตโยต้าระยองนะครับได้สูงกว่าได้ลอยกว่านะครับแต่ว่าเที่ยวนี้นะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินงาเทานี่มาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่กับทางทีมงานคนจัดนะครับอยู่ค่ายจิตเมืองนนท์นะครับดูว่าบรรยากาศดูดีกว่านะครับชื่อมวยก็มาก่อนด้วยนะครับเพราะว่าชกมวยมาก่อนนะครับเคยปะทะกับเบอร์ใหญ่มาเยอะเลยนะครับทั้งมังกรทองสิทธินายกทวีปตะพงนะครับก็ปะทะมาแล้วดูว่าชื่อมวยมาก่อนนะครับแต่ว่าการเคลื่อนไหวร่างกายไม่ค่อยต่อเนื่องนะครับหลังจากที่ชกกับมังกรทองนะครับก็เดือนเมษายนปี 64 นะครับก็แล้วก็หายไปเลยนะครับก็หายไป1ปีเต็มๆนะครับในเวทีเมืองกรุงนะครับแต่ได้ไปขยับขยายเคลื่อนไหวร่างกายอยู่ที่เวทีภูธร1ครั้งนะครับก็ชนะคะแนนซุปเปอร์แมนบัญชาเมฆมานะครับก็ดูว่าการเคลื่อนไหวร่างกายไม่ค่อยต่อเนื่องร่างกายดูเป็นรองนะครับแต่ว่าชื่อมวยมาก่อนนะครับแล้วก็ได้เปรียบเรื่อง บรรยากาศหน้าเสือนะครับเพราะว่ามาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่กับทางทีมงานคนจัดแต่ว่าวันนี้ทางด้านฝ่ายแดงนะครับดูได้สูงได้ลอยนะครับ เรทหลังชั่งนี่เปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับงาเทาเป็นต่ออยู่ในราคา10-9นะครับวันนี้ผมอยากให้รองไปที่ฝ่ายแดงนะครับฟ้าคะนองโตโยต้าระยองนะครับวันนี้ดูได้ใหญ่กว่าอาจจะเสียเปรียบชื่อมวยกระดูกมวยนะครับแล้วก็เสียเปรียบบรรยากาศนะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่กับทางทีมงานคนจัดนะครับแต่สภาพร่างกายของทางด้านฝ่ายแดงดูดีกว่าแน่นอนนะครับเพราะว่าเคลื่อนไหวเป็นประจำสม่ำเสมอเลยนะครับการยืนระยะท้ายๆน่าจะมั่นคงกว่านะครับวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างงาเทาปอวราลักษ์ไปได้แบบสนุกเลยนะครับวันนี้ได้ลอยด้วยนะครับฝ่ายแดงฟ้าคะนองนะครับ เรทหลังชั่งนะครับเปิดที่ฝ่ายน้ำเงินงาเทาเป็นต่อ19คู่นี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายแดงนะครับฟ้าคะนองโตโยต้าระยองครับ มาถึงคู่ที่4นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือยอดสยามสอต้อย8เร็วนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์พิกัด133ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทั้งคู่นี่มา133ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดเลยนะครับคู่นี้ความสูงความยาวดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์จะได้เปรียบเรื่องส่วนสูงได้ลอยกว่าได้สูงกว่านะครับคู่นี้เรทหลังชั่งเปิดอยู่ที่ใครต่อรองนะครับคู่ขี้สูสีอีกแล้วนะครับทางด้านฝ่ายแดงจะดูได้เปรียบเรื่องชื่อมวยกระดูกมวยนะครับเพราะว่าชกมวยมาก่อนนะครับปะทะกับเบอร์ใหญ่มาเยอะเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินซุปเปอร์เล็กนี่ได้เปรียบเรื่องสรีระส่วนสูงได้ลอยแล้วก็ได้เปรียบเรื่องบรรยากาศหน้าเสือนะครับเพราะว่าเป็นมวยของทางทีมงานคนจัดดูว่าทำนิดทำหน่อยราคาไหลเร็วนะครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับวันนี้น่าจะอาศัยความสูงความยาวบวกบรรยากาศหน้าเสือนะครับบทเบียดเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างยอดสยามสสต้อย8ริ้วไปได้แบบสนุกนะครับเรทหลังชั่งเปิดใครต่อรองนะครับเปิดมาคู่ขี้นะครับอยากให้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ครับ สำหรับมวยชอบ1ตัวนะครับของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้มองไปที่คู่ที่1เลยนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับ วังเจ้าสวรจักรยิมครับ มาต่อกันที่ศึกมวยไทย7สีนะครับเริ่มทำการแข่งขันเวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็เป็นมวยไทย7สีล้วนๆนะครับสัปดาห์หน้าได้ลุ้นกันแน่นอนนะครับสำหรับมวยรอบปูนเสือนะครับสัปดาห์นี้เป็นมวยไทย7สีล้วนๆแล้วครับมาเริ่มที่คู่ที่1นะครับ คู่ที่1ฝ่ายแดงก็คือ2พยัคฆ์อยู่ฟ้าบุมเด็กเซียนนะครับหรือว่าลูกเสด็จแม่บางไผ่นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับฝ่ายน้ำเงินก็จะเป็นทางด้านสภาเพชรสิงห์สมัยนะครับหรือว่าแหลมเพชรสิงห์สมัยพิกัด106ปอนด์ต่อ108ปอนด์นะครับคู่นี้ทางด้านฝ่ายแดงนะครับต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงิน1ปอนด์2ปอนด์นะครับเพื่อความเหมาะสมนะครับเนื่องจากว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับ สภาเพชรนี่มาเข้าเวรแทนนะครับทางด้านฉลามเงินสิทธิ์ฉลามขาวถอนไปนะครับสภาเพชรมาเข้าเวรแทนนะครับการเตรียมตัวเป็นรองจึงต้อง ได้เปรียบหนัก2ปอนด์นะครับทางด้านเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดง2พยัคฆ์นี่ต่อย106ปอนด์เมื่อช่วงเช้ามา 106.2 ลด 0.2 นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสภาเพชรต่อย108นะครับเมื่อช่วงเช้ามา 107.8 ขาดไป 0.2 นะครับคู่นี้ความสูงความยาวเป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับ2พยัคฆ์จะดูได้เปรียบเรื่องส่วนสูงได้ลอยกว่าได้สูงกว่านะครับ2พยัคฆ์นี้ก็เป็นนักชกจากสมุทรปราการนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยบูมเด็กเซียนนะครับมีทางด้านเสียบูมเด็กเซียนอภิปัตย์เลิศลักษณ์ชีวกุลนะครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องดักสัตว์แข้งต่อยหมัดรุนแรงนะครับไล่แขนปั้มตีแข็งแกร่งหลักเหลี่ยมดีนะครับล่าสุดก็ชนะคะแนนวันผู้ใหญ่เกียรติวินัยมานะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสภาเพชรนี่เป็นนักชกจากจังหวัดปัตตานีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์สมัยอยู่ที่จังหวัดปัตตานีนะครับมีพันตำรวจเอกวริศนะครับเจโดนะครับเป็นผู้จัดการนะครับสภาเพชรที่เป็นมวยขวาเข่าในล็อกรัดตีเหนียวแน่นแข็งแรงนะครับหมัดศอกรุนแรงนะครับก็ถือว่าเป็นมวยเพศเข่าในเหนียวเช่นเดียวกันนะครับฝ่ายล่าสุดนี้ก็แพ้คะแนนเพชรนำชัยเกียรติพันธมิตรที่ราชดำเนินมานะครับก็คู่นี้ฟอร์มสุดท้ายดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับ2พยัคฆ์จะดูได้เปรียบเรื่องฟอร์มการชกนะครับแล้วก็การเตรียมตัวก็ดูดีกว่าเพราะว่าเป็นนักมวยตัวยืนอยู่ในรายการนะครับ เรทหลังชั่งนี้เปิดมาค่อนข้างแพงเลยนะครับเปิดที่ฝ่ายแดง2พยัคฆ์เป็นต่อ 5-2 นะครับดูว่าค่ายมวยบูมเด็กเซียนก็เบอร์ต้นๆการทำมวยเด็กของประเทศไทยอยู่เลยนะครับคู่ปล้ำคู่ซ้อมมีเยอะส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงิน2พยัคฆ์นี่ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ สิงห์สมัยอยู่ที่จังหวัดปัตตานีนะครับก็ดูว่า ค่ายอาจจะความเชื่อถือของค่ายอาจจะดูเป็นรองนะครับกับคู่ปล้ำคู่ซ้อมก็มีน้อยกว่านะครับ การเตรียมตัวก็ดูเป็นรองด้วยวันนี้ก็เลยมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับ2พยัคฆ์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับการเตรียมตัวดูดีกว่านะครับมาตรฐานการทำมวยคู่ปล้ำคู่ซ้อมก็เยอะกว่าวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านสภาเพชรสิงห์สมัยไปได้แบบสนุกนะครับเรทหลังชั่งเปิดที่ฝ่ายแดง2พยัคฆ์ 5-2 ครับก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับ2พยัคฆ์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนครับ มาถึงคู่ที่2นะครับคู่ที่2ฝ่ายแดงคือ F16 แก่นนรสิงห์มวยไทยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเป็นทางด้านแดนกาหลงสอเดชพันธ์นะครับพิกัด126 ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดง F16 มา 125.8 ขาดจุด2นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแดนกาหลงมา 126.2 ลดจุด2นะครับคู่ที่ความสูงความยาวนี่เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับ F16 จะดูได้เปรียบเรื่องส่วนสูงได้ลอยกว่านิดๆนะครับ F16 นี่เป็นมวยจากจังหวัดอุดรธานีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแก่นนรสิงห์มวยไทยนะครับมีทางด้านศิลปะไทยจ็อกกี้ยิมนะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยขวางครับครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บไล่แขนขวางค้ำแทงดันแทงรุนแรงนะครับหมัดศอกรุนแรงแล้วก็อันตรายนะครับล่าสุดนี้แพ้คะแนนเสาทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์มนะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับในศึกมวยไทยมรดกคนไทยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นแดนกาหลงนะครับก็เป็นนักชกจากจังหวัดสตูลนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอเดชพันธ์นะครับมีสารวัตรเชษฐ์พันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชพันธ์เป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นหลานชายแท้ๆของสารวัตรเชษฐ์เลยนะครับเป็นมวยขวาเข่าเปิดเกมล็อกตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันนะครับฟอร์มสดนะครับล่าสุดนี้ชนะน็อกยกหนึ่งสิงห์นรงค์สอดำเนินที่ราชดำเนินมานะครับไฟล่าสุดของทั้งคู่ก็ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแดนกาหลงจะดูได้เปรียบเรื่องฟอร์มการชกนะครับพอชนะคู่ต่อสู้มานะครับแต่ว่าความสูงความยาวนี่ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับ F16 จะได้เปรียบเรื่องความสูงความยาวนะครับชื่อมวยก็น่าจะมาก่อนนิดๆนะครับแต่ว่าวันนี้เสียเปรียบเรื่องการเตรียมตัวนะครับเพราะว่ามาเข้าเวรแทนนะครับเดิมทีจะเป็นทางด้านปลาทูทองตีน้อยคัชชินนะครับล่าสุดปรับเปลี่ยนเป็น F16 แก่นนรสิงห์มวยไทยก็ดูว่าการเตรียมตัวอาจจะดูเป็นรองแต่วันนี้ดูได้ใหญ่กว่านะครับ เรทหลังชั่งนี่เปิดอยู่ใครต่อรองนะครับวันนี้อยากให้ชอบมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับ F16 แก่นนรสิงห์มวยไทยนะครับชื่อมวยไม่เป็นรองนะครับวันนี้ได้เปรียบเรื่องสรีระส่วนสูงด้วยนะครับแต่ว่าอาจจะเสียเปรียบเรื่องการเตรียมตัวเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าวันนี้มองดูว่าความสูงความยาวน่าจะช่วยได้นะครับน่าจะเอาชนะแดนกาหลงสอเดชพันธ์ไปได้แบบสนุกนะครับเรทใครต่อรองนะครับมองไปที่ฝ่ายแดง F16 แก่นนรสิงห์มวยไทยครับ มาถึงคู่ที่3นะครับคู่นี้มาเข้าเวรแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับฉะนั้นเรื่องการเตรียมตัวฟิตซ้อมถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือยอดเพชรสยามนะครับสจพัทริยานะครับหรือว่าจพัทริยากีฬาสยามสุรินทร์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับทหารเอกนายกเอท่าสาราหรือว่าสจอวยพรศรีนะครับหรือว่าสิงห์ป้อมปราบพิกัด116 ปอนด์เมื่อช่วงเช้านะครับทั้งคู่นี่มา 115.8 ขาดไปคนละ.2 ด้วยกันทั้งคู่นะครับความสูงความยาวอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรสยามจอพัทยาจะดูได้เปรียบเรื่องส่วนสูงได้ลอยกว่าได้สูงกว่านะครับเพชรสยามนี่ก็เป็นนักชกจากสุรินทร์นะครับฟิตซ้อมอยู่ที่จอพัทยานะครับมีคุณอิทธิชัยอินทยุงนะครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับดักเตะดักแทงไล่แขนขวางหน้าล็อกรัดตีเหนียวนะครับฝันศอกรุนแรงล่าสุดนี้แพ้คะแนนวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีที่ตะวันนามานะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับทหารเอกนี่เป็นนักชกจากระนองนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่สโชคมีชัยนะครับมีเสียตู่สุรกิจมิ่งเมืองนะครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับมีนายกเอนะครับนายกอภินันท์ชวลิตนะครับเจ้าของสีเสื้อแล้วก็ให้การสนับสนุนทางด้านทหารเอกทหารเอกนี่ก็เป็นมวยซ้ายเช่นเดียวกันนะครับคู่นี้ซ้ายเจอซ้ายนะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงไล่แขนปั้มตีหมัดศอกรุนแรงนะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนจอมโหดเจริญเมืองมวยไทยที่ตะวันนามานะครับคู่นี้เทียบกันที่ฟอร์มสุดท้ายนี่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินทหารเอกจะดูได้เปรียบเรื่องฟอร์มการชกนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงสรีระส่วนสูงรูปร่างเป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรสยามจะดูดีกว่าจะดูได้เปรียบนะครับจะสูงกว่าจะลอยกว่าฉะนั้นนะครับอาวุธยาวๆน่าจะถึงก่อนนะครับโดยเฉพาะแข้งซ้ายดักเตะดักแทงต้นๆนำไปก่อนแน่นอน ปลายๆประคองตัวดีๆน่าจะเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างทหารเอกนายกเอท่าสาราไปได้แบบสนุกเลยนะครับเรทหลังชั่งเปิดเสมอฝ่ายแดงนะครับเพชรสยามจอพัทยาก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรสยามจอพัทยาครับ มาถึงคู่ที่4นะครับคู่ที่4นี่เป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือก้าผจญลูกบ้านใหญ่นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรนำชัยสจโต้งปาจีนหรือว่าสจารุวรรณนะครับพิกัด112 ปอนด์เมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงก้าผจญมา 112.6 ลด.6 ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรนำชัยมา113 ลด 1 ปอนด์ครับคู่นี้ความสูงความยาวก็เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับก้าผจญนะครับได้ลอยได้สูงกว่านิดๆนะครับก้าผจญนี้ก็เป็นนักชกจากศรีสะเกษนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่สเดชพันธ์นะครับมีพันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชพันธ์เป็นหัวหน้าคณะนะครับแล้วก็มีป่าโจลูกบ้านใหญ่นะครับประวิตรถืออยู่เป็นผู้จัดการแล้วก็เจ้าของสีเสื้อทางด้านกล้าผจญ กล้าผจญนี้เป็นมวยขวาเข่าในเหนียวเปิดเกมแทงเข่าแหลมขวางแทงแรงนะครับเตะต่อยรุนแรงปั้มตีเนี่ยแน่นแข็งแกร่งนะครับเก๋ากระดูกดีชกมานานปะทะกระเบยใหญ่มาเยอะเลยนะครับล่าสุดนี้แพ้คะแนนพยัคฆ์แดนเหนือฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือที่เวทีราชดำเนินนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรนำชัยนี่เป็นนักชกจากศรีสะเกษนะครับคู่นี้ดาร์บี้ไฟเมืองศรีสะเกษนะครับ เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสจารุวรรณนะครับมีคุณแชมป์สจารุวรรณเป็นหัวหน้าคณะนะครับมีสจโต้งชัยเมธสิทธิสนิทพงศ์นะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนธนเพชรนำชัยเพชรนำชัยที่เป็นมวยขวานะครับครบเครื่องบู๊เปิดเกมสัดแข้งตมัดฟันศอกรุนแรงปั้มตีแข็งแกร่งกระแลกาส่วนหัวจิตหัวใจเกินร้อยนะครับล่าสุดนะครับแพ้คะแนนเดชเพชรไฟเตอร์มวยไทยนะครับที่ปราจีนบุรีนะครับในศึกมวยมันวันศุกร์บวกรวมพลคนปราจีนนะครับ การกุศลนะครับก็ถือว่าไฟล่าสุดของทั้งคู่นี้แพ้คะแนนมานะครับคู่นี้เก๋ากระดูกดีได้เปรียบสรีระส่วนสูงรูปร่างอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับกล้าผจญลูกบ้านใหญ่นะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงสภาพร่างกายนะครับเคลื่อนไหวเป็นประจำต่อเนื่องสม่ำเสมอร่างกายดีก็อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรนำชัยสจโต้งปาจีนนะครับคู่นี้เลทเปิดมาหลังช่างนี่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับเปิดที่ฝ่ายแดงนะครับกล้าผจญลูกบ้านใหญ่19ครับแต่ว่าคู่นี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรนำชัยสจโต้งปาจีนนะครับต้นๆอาจจะดูเบียดเบียดนะครับแต่ปลายๆผมมองว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรนำชัยน่าจะยืนระยะได้ดีกว่านะครับเพราะว่าร่างกายดูดีกว่านะครับเคลื่อนไหวเป็นประจำต่อเนื่องสม่ำเสมอเลยนะครับฟอร์มก็ดีด้วยนะครับ8ไฟหลังสุดนี้สะดุดแพ้เพียงแค่ไฟเดียวไฟล่าสุดเท่านั้นเองนะครับก่อนหน้านั้นฟอร์มสวยมาตลอดนะครับก็ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับสภาพร่างกายดูดีกว่านะครับแต่ชื่อมวยอาจจะเป็นรองนะครับการยืนระยะท้ายผมมองว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินน่าจะยืนได้มั่นคงกว่าแล้วก็น่าจะเบียดเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างกล้าผจญลูกบ้านใหญ่นะครับไปได้แบบสนุกคู่ขี้เลยนะครับ คู่ที่4ก็เลทเปิดอยู่19อยู่ที่ฝ่ายแดงกล้าผจญนะครับแต่อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรนำชัยสจโต้งปาจีนครับมาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบหลังชั่งของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่1นะครับเลทเปิด 5-2 นะครับอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับ2พยัคฆ์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอด2พยัคฆ์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับการเตรียมตัวดูดีกว่ามาตรฐานของค่ายคู่บังคู่สองก็มีเยอะกว่านะครับส่วนคู่ที่2นะครับเลทเปิดใครต่อรองนะครับก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับ F16 แก่นนรสิงห์มวยไทยนะครับวันนี้ดูได้สูงได้ลอยกว่าอาวุธยาวๆน่าจะถึงก่อนนะครับส่วนคู่ที่3นะครับเลท เสมอฝ่ายแดงนะครับเพชรสยามจอพัทยานะครับก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรสยามจอพัทยานะครับดูว่าสูงกว่ายาวกว่าเช่นเดียวกันนะครับดูว่าต้นๆนำไปก่อนนะครับไปน่าจะเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างทหารเอกนายเอท่าสาราไปได้แบบสนุกนะครับดูชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรสยามดูว่าได้สูงได้ลอยกว่าครับส่วนคู่ที่4นะครับคู่ที่4เลทเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับกล้าผจญลูกบ้านใหญ่เป็นต่อ19คู่นี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรน้ำชัยนะครับดูว่าชื่อมวยมาที่หลังสั้นกว่านิดๆแต่ว่าร่างกายดูดีกว่านะครับยืนระยะน่าจะมั่นคงกว่าครับสำหรับมวยชอบ1ตัวนะครับที่มวยไทย7สีในสัปดาห์นี้มองไปที่คู่ที่1เลยนะครับมองไปที่ฝ่ายแดง2พยัคฆ์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนครับ สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนนะครับขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าการลงทุนนะครับตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีก็ขยับขยายนะครับเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับแล้วท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้อย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ 100% เสมอไปอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้นะครับขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอพี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนลงทุนตัวไหนก็ขอให้ถูกแล้วเข้ากันทุกตัวเลยนะครับรวยๆเฮงๆทุกท่าน สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีแล้วก็ตลอดไปต้อนรับปีใหม่ด้วยนะครับสวัสดีพี่น้องแฟนมวยทุกท่านเลยนะครับสวัสดีปีใหม่ครับ